สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำหมูกรอบในสูตรต้มตากอบทอดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ
โอเคนะครับ
วันนี้เราได้หมูสดมาแผ่นละ 3 กิโลนะครับ ล้างทำความสะอาดแล้วก็นำลงต้มในน้ำเดือดเลยนะครับ จับเวลาประมาณ 30 นาทีนะครับ ต้มครบเวลาแล้วนะครับ ก็นำมาบั้งเป็นเส้นตามขนาดที่ต้องการนะครับ แล้วก็ใช้ตะเกียบคั่นไว้นะครับ เพื่อให้ระบายความชื้นนะครับ แล้วก็ตากพัดลม 4-6 ชั่วโมงนะครับทุกคน หลังจากตากพัดลม 4-6 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้หนังก็แห้งได้ที่ประมาณนี้นะครับ ข้อดีของการใช้ตะเกียบคั่นระหว่างร่องที่บั้งนะครับ ก็คือจะช่วยระบายความชื้นออกมาได้ดีนะครับ เพราะเราเปิดพัดลมเป่าทั้งคืนนะครับ สำหรับบางคนจะไม่ใช้ตะเกียบคั่นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตามที่สะดวกเลยนะครับทุกคน อันนี้เราวอร์มเตาไว้แล้วนะครับ เตรียมเอาหมูลงถังได้แล้วครับ เราก็จะใช้ตะขอเกี่ยวหมูแบบนี้นะครับ แล้วก็มีลวดสแตนเลสเสียบด้านข้างนะครับ เพื่อป้องกันหมูไม่ให้หมูตกลงไปในถังนะครับ ก็เป็นการ safety อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ แล้วก็จะใช้ไฟอบอุณหภูมิประมาณไม่เกิน 160 องศานะครับ ก็เปิดเช็คดูเรื่อยๆนะครับทุกคน ตอนนี้ก็อบได้ที่แล้วนะครับ ประมาณ 50 นาทีนะครับ ก็เตรียมเอาหมูออกมาแขวนให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ ให้น้ำในหมู แล้วก็น้ำมันหยดให้แห้งก่อนนำไปทอดนะครับทุกคน ความแห้งของหนังหมูก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยครับทุกคนไม่ต้องแห้งมากนะครับ ขั้นตอนการทอดนะครับ เราก็ตั้งน้ำมันอุณหภูมิ 200-220 องศานะครับ แล้วก็ตักน้ำมันราดหนังหมูให้พองฟูทั่วแผ่นเลยนะครับทุกคน นี่นะครับ ที่ผมเลือกการราดน้ำมันก่อนนั้นนะครับ ก็เพราะว่าหนังหมูนะครับ ผมอบมาจนแห้งมากแล้วนะครับ พร้อมที่จะพองฟู หากนำไปทอดโดยการคว่ำหนังลงแช่น้ำมันเลยนั้น มันก็จะพองแบบรวดเร็วมากครับทุกคน และมีโอกาสที่หนังหมูจะปิ้นออกจากส่วนเนื้อนะครับ ที่หลายๆร้านนิยมทำกันนะครับ ซึ่งหมูกรอบสูตรนี้เวลาหั่นออกมา หนังกับเนื้อค่อนข้างที่จะหลุดออกจากกันเยอะมากนะครับ ส่วนตัวผมต้องการแค่พองฟูแบบพอสวยงามน่ากินนะครับ และหนังหมูกับเนื้อเวลาหั่นออกมาแล้วยังติดเป็นชิ้นเดียวกันอยู่นะครับทุกคน หลังจากเราราดน้ำมันจนพองฟูทั่วแผ่นแล้วนะครับ เราก็จะมาทอดต่อเนื่องกันเลยนะครับ เพราะว่าที่เราราดน้ำมันร้อนๆนะครับ ก็เพราะว่าเราไม่อยากได้หมูที่พองฟูแบบแคบหมูนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราปรับเป็นไฟกลางนะครับ อุณหภูมิ 160-180 องศานะครับ นำมาทอดส่วนหนังต่อเลยนะครับ ทอดต่อเนื่องเลยนะครับทุกคนเราจะไม่พักหมูเลยนะครับ ทอดส่วนเนื้อกับส่วนหนังทอดสลับกันเลยนะครับ พยายามกลับด้านบ่อยๆนะครับ ในขั้นตอนนี้เรา สามารถใช้ตะแกรงรองก้นกระทะได้นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้นะครับ เราก็จะใช้เป็นช่วงๆนะครับ จะใช้เฉพาะกรณี ตอนที่คว่ำส่วนหนังลงนะครับ เพราะว่า จะได้ไม่สัมผัสกระทะโดยตรงนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ไหม้เสียก่อนนะครับ แล้วก็ทอดสลับไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็สังเกตสีหนังด้วยนะครับทุกคนในส่วนของเนื้อนะครับ เราพยายามดูนะครับว่า เราจะไม่ให้แห้งมากนะครับ เดี๋ยวมันจะกระด้างนะครับ แล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นำขึ้นไปพักให้เย็นก่อนนะครับ รอทอดรอบ2อีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันอุณหภูมิ 200-220 องศานะครับ เพื่อทอดไล่ความชื้นออกอีก 3-5 นาทีนะครับทุกคน แล้วก็นำส่วนเนื้อลงทอดก่อนนะครับ ขยับไปมานะครับ ไม่ต้องเอาส่วนเนื้อลงทอดนานนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อจะกระด้างนะครับ แล้วก็สลับด้านเอาส่วนหนังลงนะครับ นี่นะครับ พยายามยกขึ้นบ่อยๆนะครับ เพราะว่าขั้นตอนนี้น้ำมันค่อนข้างร้อนนะครับ เดี๋ยวหนังหมูจะไหม้นะครับ หากอยากได้สีหนังสวยๆนะครับ ไม่ไหม้ก็อย่าลืมเอาตะแกรงวางรองก้นกระทะด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่ถนัดหรือว่าทอดคล่องแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่ตะแกรงนะครับ เพราะว่าชิ้นหมูเราขยับตลอดเวลานะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ตักน้ำมันร้อนๆราดให้ทั่วนะครับ นี่นะครับ เช็คดูอีกรอบหนึ่งนะครับ แช่แล้วก็ยกขึ้นเลยครับทุกคน นี่นะครับ ก็จะได้หมูกรอบสีสวยนะครับ หนังสีทองเลยนะครับทุกคน
โอเคนะครับ หากทุกคนชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากติดตามผลงานกันด้วยนะครับ